สวัสดีครับคุณผู้ชมข่าวสดๆเสิร์ฟจากฟาร์มมาพร้อมเสิร์ฟเรื่องราวทางอาชีพของเกษตรกรกันแต่เช้าแล้วครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเทคนิคและแนวทางในการทำการเกษตรของเกษตรกรคนเก่งกันที่เมืองรุ่งอรุณแห่งความสุขนั่นก็คือจังหวัดสุโขทัยซึ่งเขาได้เปิดรับข้อมูลข่าวสารตลอดจนเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่มาใช้จนได้ดีแล้วครับ ปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ก็จะทำนาปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดและมันสำปะหลังสลับปรับเปลี่ยนกันไปอย่างไร่ข้าวโพดและมันสำปะหลังกว่าร้อยไร่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับพี่บุญช่วยบุญอินเกษตรกรตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่ยืนทำหน้าตาหล่อๆคนนี้แหละครับได้เปิดรับนำเอาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างรถแทรกเตอร์มาช่วยเตรียมพื้นที่เพาะปลูกทำให้ผลผลิตงอกงามดีแบบนี้แหละครับ พี่บุญช่วยเล่าให้ฟังครับว่านำรถแทรกเตอร์เข้ามาไถตีดินเตรียมปลูกข้าวส่วนในไร่มันสำปะหลังก็ใช้ในการยกร่องทำให้การทำงานคล่องตัวมากขึ้นเพราะด้วยกำลังของเครื่องยนต์ที่เยอะสามารถทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นาหรือพื้นที่ไร่ก็บุกลุยได้ทุกที่แม่ดีกว่าเมียอีกนะเนี่ย
ก็ตอนที่ไม่มีแทรกเตอร์มันก็ดูงานอะไรก็ดูช้าดูคล้ายๆจะทำไม่ค่อยไหว เห็นรถไถจอห์นเดียร์นะครับคือว่าใช้มันมาทดลองดูใช้ง่ายใช้คล่องใช้ใช้ดีมากเลยครับประหยัดน้ำมันดี
พี่บุญช่วยยังบอกอีกครับว่าในบางฤดูโดยเฉพาะหน้าแล้งพืชผลบางส่วนเกิดเสียหายแห้งตายเนื่องจากขาดแคลนแหล่งน้ำซึ่งเมื่อก่อนต้องปล่อยทิ้งไว้และรอฤดูการผลิตใหม่ถึงจะลงมือปลูกได้อีกครั้งแต่เดี๋ยวนี้สามารถใช้รถแทรกเตอร์ไถกบและเริ่มเตรียมพื้นที่เพาะปลูกใหม่ได้ทันที
ปีนี้มันแรงเนาะ พออีกชุดหนึ่ง ทำเข้าไปยังมันครึ่งจะตายแรงผมก็เลยไถทิ้งแล้วปลูกใหม่ยังทันทันทันฟ้าทันฝนดี ขึ้นคะนานั้นมันจะลงล้อหลังก็ตามขึ้นไปมันมันจะไม่ติดท้องมันจะพอดีพอดีการคล่องตัวอยู่อยู่ที่จอห์นเดียร์นี่ครับ
และสำหรับเกษตรกรบางคนยังใช้วิธีการเพาะปลูกแบบเก่าๆอาจจะหมุนเงินไม่ทันแต่ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงอย่างรถแทรกเตอร์เข้ามาช่วยในการทำงานก็จะรวดเร็วยิ่งขึ้นมีเวลาเหลือให้กับครอบครัวมากขึ้นที่สำคัญทำเงินได้ดีแบบนี้แหละครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเครื่องจักรกลการเกษตรเป็นผู้ช่วยชั้นดีของเกษตรกรไทยจริงๆสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะครับพรุ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการเพาะเลี้ยงปลาในกระชังที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี จะเป็นที่ไหนนะห้ามพลาดละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ